สวัสดีค่ะ พบกับซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะทำนายดวงให้กับคนเกิดวันจันทร์นะคะว่าเป็นยังไง ของอ่าเดือนสิงหานี้นะคะ ดวงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูดวงให้กับคนเกิดวันจันทร์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงคนเกิดวันจันทร์นะคะ อ่า ดวงโดยรวมนะคะของเดือนสิงหานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คนเกิดวันจันทร์ สิบอ่าโอเค คนเกิดวันจันทร์เนาะ อืม คนเกิดวันจันทร์นะคะ อ่าคนเกิดวันวันจันทร์น่ะเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์เขาเรียกว่าสดใสดีนะคะเป็นคนที่แบบว่า รักสนุกนะคะแล้วก็เป็นคนที่อ่อนหวานนะคะชอบทำอะไรที่แปลกๆใหม่ๆนะคะถือว่าเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จิตใจดีนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ การงานนะคะการงานนะคะก็ถือว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะในการทำงานนะคะเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานได้ดีนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ ทำงานเก่งนะคะแล้วก็ ในเรื่องของงานนะคะในช่วงเดือนสิงหานะโอกาสทางการงานเข้ามาหาคุณนะคะหลายอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเข้ามาหลายช่องทางด้วยนะคะคุณก็จะแบบว่าในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะรับงานเยอะหน่อยแล้วก็มีโอกาสที่จะทำงานหลายอย่างนะคะในเวลาเดียวกันบางคนก็อาจจะมีจ็อบพิเศษงานพิเศษหรือบางคนก็อาจจะแบบ ปรับเปลี่ยนงานใหม่นะคะบางคนก็จะออกจากงานแล้วก็ไปทำอะไรใหม่ๆนะคะอะไรคิดอะไรคิดค้นอะไรรูปแบบอะไรใหม่ๆของตัวเองนะคะคน เกิดวันจันทร์ถือว่าเป็นคนช่างคิดนะคะแต่ว่าในช่วงเนี้ย คนวันจันทร์จะเครียดนะวิตกกังวลนะคะบางทีก็เขาเรียกว่า กลัวนะคะว่าจะทำได้ไหมงานที่ที่จะทำอะไรเงี้ยก็จะเครียดวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะจะเขาเรียกว่าอาจจะเครียดเกี่ยวกับในช่วงนี้ก็จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของแบกรับภาระหนี้สินเรื่องของอ่าเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานเครียดเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของที่อยู่อาศัยเครียดเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างนะคะในช่วงนี้ในเดือนนี้ก็จะจะมีเรื่องของความเครียดด้วยนะคะเครียดในเรื่องของหนี้สินด้วยนะคะในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีภาระเรื่องของหนี้สินเยอะนะคะแล้วก็ จะต้องเหมือนว่าคิดเนี่ยจะต้องหาเงินยังไงนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็เหมือนว่าจะทำยังไงให้มันได้เงินเยอะเพื่อจะมาเคลียร์หนี้สินเคลียร์อะไรให้มันปลดปล่อยให้ตัวเอง โล่งนะคะในช่วงนี้มันเหมือนแบกรับภาระมา มานานแล้วนะคะ ในช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยในการทำงานมองหาอะไรที่แบบ รายได้หลายอย่างหลายช่องทางเพื่อให้ได้เงินเยอะๆนะคะในช่วงนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะแล้วก็ คนเกิดวันจันทร์นะคะอาจจะมีความทุกข์ความเครียดนะคะก็ให้ไปไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือบางคนอาจจะเคยไปบนบานศาลกล่าวไว้นะคะให้ไปแก้บนนะคะเหมือนบางทีก็เขาเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาทวงด้วยนะคะอาจจะไปเคยบนไว้แล้วสำเร็จแล้วยังไม่ไปแก้บนนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะให้ไปแก้บนนะนะคะใครที่แบบไปไปบนบานศาลกล่าวไว้นะคะทำการที่ บางท่านนะคะไปบนบานศาลกล่าวยังไม่ไปแก้บนนะคะก็จะทำให้ชีวิตค่อนข้างที่จะวุ่นวายมีอุปสรรคปัญหาหน่อยนะคะในช่วงนี้ในหัวนะคะคนวันจันทร์ในในในเดือนสิงหานี้ค่อนข้างคิดนะคิดเยอะมีโปรเจกต์หลายอย่างที่จะทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะให้ค่อยๆทำทีละอย่างนะคะถึงจะสำเร็จและราบรื่นนะคะแต่ได้ทำทุกอย่างในสิ่งที่คุณคิดไว้วางแผนไว้นะคะแต่ว่ามันก็จะ ค่อยๆสำเร็จไปทีละอย่างนะคะไม่สามารถที่จะทำ หลายอย่างในเวลาเดียวกันได้นะคะให้ทำไปทีละอย่างนะคะจะจะสำเร็จจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆก้าวนะคะอย่าวู่วามนะคะถ้าทำอะไรวู่วามจะผิดพลาดได้เป็นหนี้เป็นสินได้นะคะให้ระวังสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ความปัญหาของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ก็ระวังความเครียดพาแบกรับภาระเยอะหนี้สินทำให้เครียดเยอะนะคะคารวะหนักเลยแบกรับหนักเลยเหมือนค่อนข้างที่จะมีภาระที่จะต้อง เอ่อ เครียดหลายอย่างนะคะภาระหนี้สินรอบข้างอะไรต่างๆนะคะในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหมุนเงินเยอะนะเอ่อคนวันจันทร์นะคะในช่วงนี้จะหมุนเงินนะคะหาเงินมาจ่ายหนี้ตรงนั้นแล้วค่อยเคลียร์หนี้ตรงนี้เสร็จก็ไปแอบจ่ายตรงนั้นต่อเออมันคือเหมือนว่ามันหมุนไปเรื่อยๆมันในช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะ เอ่อหมุนเงินนะคะแต่ว่าก็ยังมีเงินให้หมุนอยู่นะคะยังมีหมุนอยู่นะคะแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่ามันจะไม่ค่อยเหลือเก็บนะในช่วงเดือนเดือนนี้นะคะมันจะมีทำให้แบบว่าเอ่อหมุนเงินเยอะในช่วงนี้นะคะแล้วก็จะค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองด้วยนะคะค่อนข้างกดดันตัวเองเพื่อ เหมือนว่ามีหนี้สินหลายอย่างนะต้องทำนู่นทำนี่ทำงานให้เยอะทำอะไรให้มันสำเร็จเพื่อเคลียร์ปัญหาให้สำเร็จนะอ่าให้ใจเย็นๆให้ใจเย็นๆนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะก็จะค่อยๆเคลียร์ได้นะคะสำเร็จนะคะในเรื่องของหนี้สินอะไรต่างๆนะคะที่มีปัญหาอยู่ก็จะงานก็จะมีทำมีอะไรจะค่อยๆเคลียร์ไปทีละเปาะนะคะจะทำให้เคลียร์หนี้สินหรืออุปสรรคปัญหาที่มีอยู่นะคะก็จะเคลียร์ได้นะคะจะค่อยๆเป็นไปนะคะไม่เขาเรียกว่าเอออย่าอย่าเครียดเกินไปถ้าถ้าถ้าคุณเครียดวิตกกังวลเกินไปมันจะทำให้คุณลนและทำให้แบบว่าอาชีวิตคุณเดินผิดพลาดได้บางทีเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าพอเราเครียดมันจะคิดอะไรไม่ออกนะคะทำให้แบบว่าเอ่อ คิดอะไรที่ผิดพลาดได้นะคะทำให้เป็นหนี้เป็นสินได้ก็ให้ระวังนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของคนเกิดวันจันทร์เกี่ยวกับเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็ยังไปเรื่อยๆนะยังไม่มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความรักเนาะอ่าเดี๋ยวตีแตกซิว่าความรักเป็นยังไงนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์เนาะ อ่า อ่า โอ้คนเกิดวันจันทร์นี่ก็ ก็ถือว่าก็มีโอกาสนะมีเขาเรียกว่า อ่า ส่วนมากก็ เจอแต่คนเจ้าชู้เนาะเข้ามาในชีวิตนะคะก็อาจจะแบบว่าบางทีอาจจะคัดเลือกหน่อยอาจจะแบบว่าเลือกเยอะเลือกคนที่มีเงินนะคะ <laughs> ความรักก็จะเลือกคนที่มีเงินคนที่ถูกใจเท่านั้นนะคะถ้าถ้าไม่ใช่สเปคนะไม่เอานะคะคนวันจันทร์นะคะต้องได้ตาม ตามต้องการตามสเปคอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีคน ความรักมันก็มีเข้ามาแหละแต่ว่าค่อนข้างที่จะเลือกเยอะนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะในช่วงนี้ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเออเลือกคนมีตังค์นะคะ <laughs> ก็บอกเออต้องต้องขอคนมีตังค์แล้วก็ศีลเสมอกันนิสัยที่แบบเข้ากันได้เท่านั้นถึงจะเลือกนะคะแล้วก็เออเขาเรียกว่า แล้วก็เลี้ยงดู support ได้เท่านั้นถึงจะเลือกมาเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยมาเป็นแฟนอย่างเงี้ยถึงจะคบนะคะคนวันจันทร์นะคะในช่วงเดือนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเลือกมากในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์เนาะ การเงิน อืม โอ้ การเงินก็ค่อนข้างที่จะทุกข์ใจนะมันเหมือนว่ามันแบกรับภาระหลายอย่างนะมันมีภาระหลายอย่างหนี้สินหลายอย่างอุปสรรคปัญหาแก้ไข นะคะเขาเรียกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเงินมันก็จะค่อนข้างที่จะ เคลียร์หนี้ตรงนั้นไปโปะตรงนั้นมันมีภาระอะไรหลายอย่างที่ต้องใช้เงินนะคะในช่วงนี้ที่ต้องแก้ไขปัญหานะคะแต่จะค่อยๆแก้ไปทีละเปาะนะคะแต่ว่าแก้ได้นะในเรื่องของการเงินมันก็ยังหาได้อยู่นะคะการเงินหาได้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องเหมือนว่าจะค่อยๆสำเร็จไปทีละเปาะนะคะเงินที่หามาได้นะคะมันก็จะไปเคลียร์หนี้สินนะคะมันยังแบบว่ายังไม่ได้เหลือเก็บเท่าไหร่นักนะคะในเรื่องของการเงินค่ะ การงานเป็นยังไงบ้างนะคะคนเกิดวันจันทร์การงาน การงาน เดือนสิงหาเนาะการงาน การงานไปได้เรื่อยๆนะคะคณะว่ามีคนอุปถัมภ์ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่สนับสนุนในเรื่องของการงานอาชีพก็ยังแบบว่าทำไปแบบชิวๆสบายๆนะคะก็ยังมีคณะว่ามีความสุขในการทำงานอยู่นะคะมีโอกาสได้เดินทางบ่อยทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะมีโอกาสทางการงานเข้ามาหรือว่างานเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศหรืองานที่แบบต้องเดินทางไกลพบปะผู้คนนะคะในเรื่องของการงานถือว่าดีนะคะงานเยอะนะคะในเรื่องของการงานก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็ เรื่องของโชคลาภนะคะช่วงเดือนสิงหาเป็นยังไงบ้างนะคะโชคลาภสำหรับคนเกิดวันจันทร์เนาะ โชคลาภเป็นยังไงบ้างมีไหมโชคลาภคนเกิดวันอาจารย์อืม โชคลาภก็จะเป็นเรื่องของเอ่อขอพรเนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะโชคลาภนี้มันจะเขาเรียกว่า อ่าจะเป็นโชคลาภเรื่องของ การทำมาหากินการงานนะคะความขยันมากกว่านะคะเรื่องของการ เรื่องของการงานนะคะจะเป็นเรื่องของอ่าไม่ได้มีโชคลาภเรื่องของการถูกหวยนะจะเป็นโชคลาภเรื่องของโอกาสทางงานเรื่องของได้เงินจากการทำงานนะคะได้โชคลาภจากคนรอบข้างหรือผู้ใหญ่หรือโอกาสใหม่ๆเข้ามามากกว่านะคะจะเป็นโชคแบบนี้นะคะโชคในการเสี่ยงโชคนะคะจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะจะเป็นเรื่องของโชคในอย่างอื่นแทนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ คนรอบข้างเป็นยังไงบ้างบริวารรอบข้างเป็นยังไงบ้างดีไม่ดีนะคะขอให้ไพ่จงบอกด้วยนะคะ บริวารรอบข้างเป็นยังไงบ้างคนเกิดวันจันทร์ วายบริวารรอบข้างก็ทำให้ทุกข์ใจนะเครียดสร้างปัญหาให้นะคะทำให้แบบว่าปัญหาที่เราต้องแก้ไขมีแต่เรื่องเครียดคนรอบข้างก็ทำให้มีแต่ปัญหานะคะนะคะ ทำให้เราต้องแบบว่าเหนื่อยกับเขานะคะคนรอบข้างจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะคะในช่วงเดือนสิงหานะคะก็ต้องเอ่อเก็บตัวเงียบหน่อยนะคะในช่วงนี้นะคะ อ่า เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนาะคนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้างสุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นยังไงบ้างในเดือนสิงหานี้ อ่า อืมสุขภาพก็ ร่างกายแข็งแรงดีนะคะแต่ว่าจะไปแบบว่าเหนื่อยเรื่องงานนะเหนื่อยเรื่องงาน เหนื่อยเรื่องของการหมุนเงิน เอ่อแล้วก็ มันได้ไม่ตามเป้านะคะเงินที่สิ่งสิ่งที่คิดไว้อยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินมันไม่เป็นไปตามเป้านะคะเรื่องสุขภาพแข็งแรงดีแต่ว่ามันเหมือนอาจจะแบบว่าต้องมาเหนื่อยต้องมาลำบากที่จะต้องทำงานให้เยอะเพื่อ หาเงินนะคะในช่วงนี้นะคะคาดว่าสุขภาพก็ยังแบบโอเคแค่แบบว่า เครียดไม่เป็นดั่งใจนะคะเรื่องของสุขภาพก็แบบว่าเออไม่ค่อยสมหวังคาดว่า แต่ว่าร่างกายยังแข็งแรงดีนะไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากมายแต่ว่าเครียดเรื่องของความทุกข์ใจความเครียดลำบากใจลำบากกายอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะ อ่าคนเกิดวันจันทร์นะคะ อี พี นี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ